สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ M Gaming ในวันนี้เนี่ย เรามาอยู่กันในเกม Gangstar New Orleans ในตอนที่ หก กันแล้วนะครับ ก็ใกล้จบเต็มทีนะเนาะสำหรับเกมเอ่อ Gangstar New Orleans นะครับ ก็ ก็เดี๋ยว part หน้าก็เป็นน่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วมั้งนะครับ โอเค part หน้าก็เป็น part สุดท้ายกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อ วิ่งมีของมารี มีของมารี มีของ เราจะทำของเบฟฟอร์ดให้หมดนะครับ เพราะว่าของเบฟฟอร์ดเนี่ย มันน่าจะค้างอีกภารกิจหนึ่ง นั่นก็คือให้เราไปเหมือนกับจัดการปะจัดการกับรอนนี่นะครับ เดี๋ยวเราไปหาบัก เดี๋ยวเราไปหาเบดฟอร์ดก่อน เราค่อยไปหานั่นที่หลังนะครับ โอ้เลี้ยวผิด โอ้เกือบไปแล้ว เลี้ยวผิดนิดเดียว เฮ้ยรถนี้ขับง่ายว่ะ โอเค ก็นะครับ <laughs> ก็อัปเดตก็ไม่มีอะไรเยอะครับ ก็ผมยึดอาณาเขตที่สองมาได้ละ ตอนนี้เหลืออาณาเขตที่สามแต่ว่าอาณาเขตที่สามมันต้องใช้ มันมันมันน่าจะถึงครึ่งแล้วมั้งตอนนี้ เออ โหลน่าจะถึงครึ่งแล้วมั้งเหลืออีกครึ่งหนึ่งโอเค ที่เรายึดมาเป็นเจ้าของละนะครับ โอเคเรามาหาเอ่อมาหานี่กันโอเค รอนนี่วิ่งหน้าตั้งนะครับ เบดฟอร์ด จัดการนิ้ว จัดการนิ้วน้ำเงินให้สิ้นซาก มา นะครับนายทำอะไรให้ฉันมากแล้ว และฉันก็จะพร้อมร่วมมือกับนาย แต่ก่อนอื่นฉันจัดการเรื่องสุดท้ายให้ฉันก่อนนะ ตอนนี้เนี่ยนิ้วสีน้ำเงินเนี่ยอยู่ในบนโต๊ะส่วนตัวของนายไปเอาตัวมาแล้วฉันจะยอมทุกอย่างเลย อ๋อ ต้องไปจัดการนะครับ ไอรอนนี่ก็คือ ไปจับตัวมันมา ง่ายง่ายหรือเปล่า เพราะว่ามันแค่จับเป็นนี่ เราไม่ได้จับตายมัน เกาะส่วนตัวมันอยู่ไหนวะ อ๋อ เกาะส่วนตัว นี่เกาะส่วนตัวมันเหรอเนี่ย โอ้โห ส่วนตัวมาก จากการยามของรอนนี่ แต่ว่าเรามีแค่ปืนลูกซองก็ไม่เป็นไรครับ
ฮะ นี่มันบ้าอะไรกัน ไม้ปันพังเร็วของฉันโจรล่ายังไม่พอนี่ส่งหมามากัดฉันอีกเหรอ ทั้งหมดเป็นเพียงแค่ฉันเป็นคนทำนิ้วมันหัก ทำลายอาชีพมันเรื่องโกหก ที่เรื่องเจอทำเป็นพิเศษ แล้วก็ใช้เรื่องโกหกทั้งหมดที่ใช้ช่างชีวิตที่ดีงามแล้วก็
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เน่าตายในตามผับกระจกกับโจรชั้นต่ำแค่นี้นะ เฮ้ยเว้ยไม่จะไม่มีเวลาสำหรับเรื่องนี้นะ จัดการไอ้โง่นี่ซะ
อ้าว รอนนี่เป็นผู้หญิงเหรอ ผมนึกว่าเป็นผู้ชาย เออ ผมก็นึกว่าผู้ชายนะเนี่ย โอเค เหลืออีกสองตัว ต้องเล่น safe play ไหม ไม่ ไม่ได้ safe play แล้ว อันนี้ อันนี้คือนัวละตอนนี้
ช่างแม่ง กูไปก่อนละ
อ้าว ก็ ก็ผู้ชายนี่ จับ จับเป็นรอนนี่นะ ได้ตัวแล้วบอกด้วย โอเค ตามรอนนี่ โอเค เราไม่ต้องยิงใช่ไหม แต่ซื้ออันนี้หน่อยก็ดีนะ โอเค ซื้อกันไว้ครับ อืม อืม เอ้า ติดล้มเหลว
ทำแบบนี้แล้วมันจะได้ผลงานของมันกลับมายังไงบ้าง บางทีเราอาจจะตกลงกันได้นะ ที่แล้วก็ไปแล้วนะเพื่อน ไม่ควรต้องปล่อยวางซะบ้าง มาไล่ฆ่ากันแล้วมันจะได้อะไรขึ้นมา
เราอย่าสนครับ เราไม่ต้องสน เราไม่ต้องสน โอเค อืม โอ้ยขับยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อืม ตะกี้เล่ามาได้ยังไงวะ อ๋อ อ๋อ คาซีนครับ ได้กลับไปที่จุดเริ่มต้นไงล่ะลอนนี่ ในบ่อขี้นะ เอ้า เอ้า แล้วจะให้ไล่เพื่อ อีหยังวะนี่ แล้วจะให้ไล่เพื่อ โอเค ภารกิจจบแล้วก็ เดี๋ยวมันมีภารกิจของบักเออของมารี อยู่ไม่ใช่เหรอ หรือว่ามันบักวะ เออหาก่อน เอ๊ะ หายไปไหนวะ ของมารีอ่ะ จะบอกแล้วว่าของมารีคือ มันบั๊ก น่าจะบั๊กแหละ นะครับ โอเค เราจะมา เราจะมาทำภารกิจกันต่อนะครับ อันนี้ของใครครับเนี่ย ดักดิกกับสมิธนะครับ โอเค เอาตกใจนึกว่าอะไร เออ เดี๋ยว ก็ต้องเอาไปทางไหน อ๋อ ก็จำได้ละ อ๋อ นี่มันที่ภารกิจของอันนั้นนี่ว่า อีเมลนี่ว่าที่ให้เราไป ที่ให้เราเอาเอาสูตรยาคืนอ่ะ เออ ผมจำได้ นี่ไง นี่ไง จำทางได้อะเธอ ไม่ได้เรื่องเรื่องยาก ก็คือกูสงสัยว่า ไอตอนที่แบดฟอร์ดยิงรอนนี่อ่ะ งง งงว่า ทำไม ไล่เพื่อ จะให้เราไล่เพื่อ หรือว่ามันจะให้กลบมันวะ ก็บอก ก็ เวสฟอร์ดเป็นคนบอกเองว่า เออ ให้จับเป็นนะ แต่สุดท้ายเฮียเบสฟอร์ดเป็นคนยิง งง แล้วจะไล่เพื่อ หรือว่า หรือว่าจับรอนนี่ให้เป็นหรือว่าแบบ เหมือนกับว่ายังไงอะ เออไล่ไปที่อับแล้วก็ยิงแม่งอะไรอย่างเงี้ยยิงทิ้งไปเลยเออ โหมันเดือดว่ะ ของรอนนี่อะเดือดแล้ว เออ ไม่ใช่ของของเวสฟอร์ดเดือดละเพราะว่า มันคือสงครามระหว่าง มันคือสส มันคือสงครามเสียงดนตรีเว้ยเออใช่ เออ ปล่อยตัวก่อนกำหนดดิกกับสมิธ ช่วยหัวโจกผสมเหล้ามูนไซต์แหก เอ่อเหล้ามูนชายแหกคุก ซื้อไปเลยกลัวอะไรวะ แต่ แต่แต่ว่าเราก็มีอันนั้นน้อยอยู่เหมือนกันนะ อืม โอเค มา มาหาดิกกับสมิธนะครับ
เหลือราวๆครึ่งถังสุดสัปดาห์นี้คงแห้งหมดพอดีอะ
เฮ้ยเฮ้ยกูรู้จักผู้ชายคนหนึ่งรู้จักสาวคนหนึ่งที่คบกับอีกผู้ชายคนหนึ่ง ที่รู้ดำรงการกำลังส่งหัวโจกของไมอามี่ที่ผสมเหล้ามูนชายอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวมึงรู้จักผู้หญิงนั่นด้วยเหรอวะโหมึงไม่เห็นเคยบอกกูเลย
เฮ้ยเลิกกวนตีนได้แล้ว กูเสียสมาธิหมด ชักจะหงุดหงิดแล้ว โอ้ไม่เอาน่าพวกอย่าโกรธน่า มามา มาชนกำปั้นหน่อย
ดิกกับสมิธคู่ซี้นะครับ
นายเป็นเพื่อนของอแล็งใช่มั้ย พอดีเลย ฉันกับเพื่อนเคยเอ่อดูแลธุรกิจเหล้าเถื่อนเล็ก ๆ อยู่ เราเคยเราเคยยื่นข้อเสนอว่าถ้าจะร่วมมือกับอาแล็งเพื่อนของนาย แต่ว่าเอ่อ คนที่มาสอนเหล้ามูนไชน์ของเราหนีหนีไปหนีแล่นไปไปหน่อยไปกระโดดไปให้เข้แดกเรียบร้อยแล้ว นี่เรื่องจริงนะ ฟังดูเหมือนว่าเราจะลักพาตัวมาสักคนจากคุกมาแทนไอ้หมอนี่ นายขับนะเพื่อน
ฮะ ให้กูขับโอเค
เอาล่ะ เราจะแวะไปที่ค่ายทหารแจ็คสันยืมเฮลิคอปเตอร์ของพวกนั้น หลังจากนั้นก็ ยืมเหรอ คิดว่าคิดว่าจะเอาไปคืนหรือไง ชู่ มึงรู้ว่าขำว่าไง กูพูดว่าเนื้อแล้วมันดูดูดีกว่าวะ เราไปยืมเฮลิคอปเตอร์แล้วไงต่อ เราก็บุกคุกฉกตัวคนที่ทำเหล้ามูนไชน์ของเราออกมาไง ตรงดีชอบว่ะ
โหบุกค่ายทหารเลยเหรอตรงนี้อ่ะนะ โหบุกค่ายทหารเลย ฮะ ขโมยฮอเหรอ
ไปเฮลิคอปเตอร์เลย เราจะคุยเรื่องทางหนีทีไล่กันทางโทรศัพท์
ไม่ใช่เรื่องยากและไม่ใช่เรื่องง่ายด้วย โอเค รู้เรื่อง โอเค ตามเห็นเบาจังวะ โอเค ขโมยฮอใช่ไหม โห รถติดว่ะ พวกเราไม่ไปที่คุกแล้วนะ โทษที รีบจัดการก่อนที่จะหมดในช่วงพักของคุกนะ แล้วเรือนจำอยู่ไหน เรือนจำอยู่โห อยู่โคตรไกลเลย นี่เหรอ อ๋อ โอเค โอ้ย อันนี้ก็เร็วไป เอ่อ ตรงไหนวะ อ๋อ โอ้ย โอเค คาสินะ โอ้ย ไม่ทันใจวะ ไม่ทันใจเลย จากการพยานทั้งหมด โอเค เก็บหมดครับ
โอ้ แม่งเอ้ย รู้สึกดีชะมัดที่ได้ออกมา ติดคุกมาห้าปี แต่รู้สึกอย่างกับห้าสิบปีแน่ะ ที่นี่ฉันให้ดาวนะ เพื่อแลกกับที่ช่วยฉันออกมา นายหรือใครก็ตามที่ทำงานแกก็ต้องการให้ฉันช่วยผสมเหล้ามูนไชน์ใช่ปะล่ะ อย่างงี้ถ้านายมีกระท่อมในป่าวิทยุพกพาแล้วก็หนังสือปลุกใจเสือป่าสักสองสามเล่ม ฉันจะยินดีร่วมมือกับนาย แต่ยังไงซะ ฉันเบื่อไมอามี่เต็มทีละ
โอเค ไปหาลิสโก้ ไปพบกับคนที่ทำเหล้ามูนไชน์ ตรงไหนวะ อ๋อ ข้างล่างนี่เหรอ อ๋อ ตรงข้างล่าง โอเค โอเค ลง โอ้ ค่อยๆลง โอเค
นายฝีมือดีนี่หว่า ถ้าทำงานร่วมกันอีกก็ดี ไว้จะติดต่อไปนะ
โอเคครับ ภารกิจเสร็จสมบูรณ์ โอเค โอเค มาแล้วนะครับ หนีตำรวจ ได้เฉยอะ นักเรียนกับขโมย โอเค ก็เดี๋ยวภารกิจนี้ก็เป็นภารกิจสุดท้ายนะครับของกิจ ก็เป็นภารกิจสุดท้ายของ ของ part นี้นะครับ mark สิ เออ mark อืม โอเค นะครับ ปะ เราไป หา โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้โห เหลือจะเชื่อเลยเว้ย มา อืม โอ้ เบรกโคตรเฉียบ อืม เบรกโคตรเนียบ เราพลาดแค่ภารกิจของ ของฟลอร์ด เอ่อ ของ ของเฟรนฟอร์ดใช่ไหม ไหนวะ ดี เอส ตรงนี้ไง เจอละ อะไรครับเนี่ย เบิกเกินบัญชีนะครับ ปล้นธนาคารเพื่อหาข้อมูลสกปรกของดุกส์นะครับ โอเค ซื้อนี้แล้ว นะครับ โอเค ปล้น เอ่อ โอเค นะครับ มา ภารกิจสุดท้ายนะครับ
เราจริงจังหน้าแรง เราเป็นบุคลากรที่มีค่า ผู้ร่วมงานที่น่านับถือของฉันก็หมายความว่าเราจะเป็นบุคลากรที่มีค่าสำหรับองค์กรที่จะเพิ่งเริ่มต้นของนายน่ะ เฮ้เฮ้ มาแล้วเหรอ ฟังนะพวก ฉันชอบความกระตือรือร้นของนายนะ จริงจัง ชอบชอบมากพอกับคนที่ดื่มมูนไชน์ แต่ฉันไม่รู้ว่า บอกเขาเรื่องดุ๊กสิ ดิกส์ แจ็คสันดุ๊กเหรอ หัวหน้ามาทำไมอ่ะ เอ่อ สมิธมีทฤษฎีว่าดุ๊กอะไม่ได้ทำงานคนเดียว ดุ๊กกับแก๊งตำรวจทั้งหมดของมันน่าจะเป็นส่วนหนึ่งอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น พวกมันน่ะเป็นแค่หัวหมากบนกระดานหรืออะไรอย่างนั้นน่ะ แล้วไงต่ออะ มีกล่องฝากอยู่กล่องนึงอยู่ในกล่องธนาคารซัพพลาย คนใหญ่คนโตเดินเข้าออกกันที่นี่เยอะน่ะ ฉันรู้สึกว่าน่าจะมีข้อมูลสกปรกหลายอย่างถูกเก็บไว้ในนั้น ข้อมูลน่าจะโดนถูกลงและกำจัดมันให้พ้นทางได้ แล้วนายรู้เรื่องนี้ได้ไงอ่ะ เอาเป็นว่าฉันน่ะสนิทกับพนักงานคนหนึ่งก็แล้วกัน เอาล่ะพรรคพวก ฉันเริ่มสนใจแล้ว ทดสอบพวกนายซะเลยก็แล้วกัน พาคู่หูของฉันไปปล้นธนาคารซะ แล้วเอาเงินมาด้วยล่ะ ทำดูเหมือนว่าเป็นการปล้นทั่วๆไปน่ะ
อืม ไปปล้นธนาคารนะครับ ปล้นธนาคารไปเลย เออ กลัวอะไรเรา ปล้นจริงๆจังๆใช่ไหมเนี่ย เออ ก็คือถ้าไม่มีไม่มีเหรียญไปซื้อยาละตอนเนี้ย ไม่มีเพชรไปซื้อยาละ โถ่ไอ้เหี้ยโคตรแรง โอเค ต่อแล้วเป็นเก่าแล้วหลวงพี่ โอเค ผมก็มีแค่ปืนลูกซองนั่นแหละ เออ ไปที่นี่ใช่ไหม นี่ นี่คือการปล้น หยุด นี่คือการปล้นเว้ย โอเค ปิดระบบความปลอดภัยที่ชั้น G มันอยู่ไหน มันอยู่ตรงไหนอ่ะ อยู่ตรงข้างล่างเหรอ เดี๋ยว มันอยู่ข้างล่างใช่ไหม หรือว่าอยู่ในห้อง เดี๋ยวก่อนนะ มันอยู่ตรงไหนอะ อ๋อ เข้าไปได้ใช่ไหม โอเค เข้าไปได้ โอเค มันอยู่ตรงไหนอ่ะ อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ต้องยิงเหรอ อ๋อ ต้องยิง โอเค ปิดความ ปิดระบบความปลอดภัยที่ชั้นบน ชั้นบนอยู่ตรงไหน เอ่อ เฮ้ย มี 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 ปืนโคตรโหดทะละห่วยแตกเลย อืม โอ้โห แทบหมดแม็ก เหี้ย โอ้โห มี มีบั๊กเล็กน้อย เออ ปิดแล้ว โอเค คาซีน กวาดเงินมาให้เยอะที่สุด อ๋อ โอเค ไปวิ่งวิ่งวิ่ง โอเค
อ๋อ พบผู้ผู้ต้องสงสัยแล้ว ทิ้งอาวุธซะไอ้โง่
อะไรใครจะทิ้ง
มีเรืออยู่ทางใต้ สลับตำรวจทางน้ำง่ายกว่านะ
สองดาวเหรอ เออ เออ ยืมรถหน่อยนะไอ้หนุ่ม โอ้ โอ้ย ไปทางไหนอะ ไปทางนี้ ไปทางนี้ โอ้โห ยุ่งเหยิงไปหมด ยุ่งเหยิงไปหมด ไอ้เหี้ยรถจะทนไหวหรือเปล่าวะเนี่ย โอเค รอดได้ไงวะ อ่ะเอา <laughs> โทษ ขอโทษ ไอ้เหี้ย เอ้า ไอ้เหี้ย กูไปชนสมิธ กูไปชนสมิธ ไอ้เหี้ย ตายหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่น่าไม่ตายหรอกมั้ง เพราะว่าภารกิจมันขึ้นมาดี โอเค ไปที่จุดนัดพบ โอเค จุดนัดพบมันอยู่ตรงไหนวะ ไม่ใช่ อ่า นี่ไง โอเค
วู้ เราทำได้ อืม โอเค เป็นรูปเถาๆ ต้องเป็นของที่เอาไว้แบล็กเมลชาวบ้านแน่ๆเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีอย่างอื่นด้วย เอกสารบางส่วนจากออฟฟิศของดุ๊กดูเหมือนจะมีบัตรประจำตัวปลอมๆของใครสักคนที่ชื่อดีกรี ผู้ชายโง่นั่นมาเป็นกัปตันเรือจับกุ้งและเป็นคนลักลอบขนของเถื่อน โอเค อย่างน้อยเราก็ได้ชื่อมาแล้ว เราจะตรวจสอบชื่อดีกรีดูดูซิว่าหมอนี่เนี่ยมาเกี่ยวข้องอะไรเกี่ยวกับทั้งหมดนี้บ้าง เราจะติดต่อไปถ้ารู้อะไรเพิ่มเติมนะ
โอเคนะครับ จบแล้ว โอเคนะครับ โอเคก็เป็นภารกิจของ ดุกและสมิธต่อนะครับ แต่ว่า พอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม Gangstar New Orleans ไม่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในตอนสุดท้าย สำหรับคลิปนี้ See you again ครับผม